สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับผมคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางในรอบดึกนะครับก็จะเป็นลาวสามัคคีลาวสามัคคี vip แล้วก็ลาว vip นะครับขอโทษที่ลงแนวทางช้านะครับพี่ๆอย่างที่บอกเนาะผมทำงานควบคู่ไปด้วยนะครับพี่ๆวันนี้ก็เพิ่งเลิกงานมาแล้วก็รีบมาลง แนวทางให้พี่สมาชิกนะครับรถก็ติดด้วยนะครับผมเนาะเพราะว่าห้องพักกับที่ทำงานก็ไกลนะครับพี่ๆนะครับผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปคร่าวๆก่อนนะครับพี่ๆก่อนไปรับชมเนาะ ลาวสามัคคี vip ผมให้หกกับสองไปนะครับผลที่ออก แปด ห้า เจ็ด หก แปด นะครับพี่ๆของเราเนาะใครนะครับ ใครเอาหกไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่หกแปดตรงๆนะครับพี่ๆสองไม่มานะครับ ลาวสามัคคี vip ให้เก้ากับห้านะครับผลที่ออกห้า หนึ่ง เจ็ดกับสี่ ห้านะครับของเรา ของเราของเราไม่มีนะครับพี่เสียดายสามตัวเนาะอันนี้เก้า ห้า หนึ่งอันนี้ห้า หนึ่ง เจ็ดนะครับ ห้า หนึ่งเนี่ยก็เน้นแต่ว่าเขามาอยู่ข้างหน้านะครับ เนี่ยห้าหนึ่งห้าเจ็ดเนี่ยอืม ถ้าเกิดเป็นหนึ่งห้าเจ็ดหรือหนึ่งเจ็ดห้าเนี่ยเรายังจะมาแบบเข้าตัวนี้นะครับพี่น่าเสียดายนะครับ ในรอบนี้ก็ใครเป็นลูกที่ห้านะครับเข้าไปที่สี่ห้านะครับตัวเจาะไม่มีนะครับผม ส่วนนะครับ ส่วนในรอบ vip ให้ศูนย์กับหกไปผลที่ออกหกศูนย์สามกับเจ็ดหก ศูนย์สาม ศูนย์สามของเราไม่มีนะครับใครเอาศูนย์ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ศูนย์สามนะครับผม เจ็ดหก หกเจ็ดของเราเน้นหกแปดออกเจ็ดหกนะครับรอบนี้ใครวิ่งรูดที่หกเข้าไปที่เจ็ดหกนะครับก็ มาทั้งสองตัวเด่นเลยเสียดายที่เจาะไม่โดนนะครับ แนวทางเมื่อคืนนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผม ส่วนแนวทางของวันนี้เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับพี่ๆก่อนเข้าไปรับชมก็นะครับขอฝากบ้านเสี่ยงโชคไว้ในอ้อมใจพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับสลับบ้านน้ำเต้าทองเนาะท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับหรือว่ามีบ้านเก่าอยู่แล้วอยากเปลี่ยนบ้านก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับสลับบ้านน้ำเต้าทองนะครับผม รอบแรกของเราลาวสามัคคีนะครับพี่ๆผมได้ ผมได้หกกับสองนะครับพี่ๆเหมือนเดิมเนาะเหมือนเดิมก็สายรูดผมให้ไปที่เลขสอง นะครับ สองห้า สองเจ็ด สองแปด หกสอง หกห้า หกเจ็ดนะครับ สามตัวหกสองห้านะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนนะครับผมส่วน ลาวสามัคคี vip ผมได้ตัวเด่นเหมือนกันนะครับก็คือสองกับหกนะครับ ส่วนสายรูดนะครับผมให้ไปที่เลขหกนะครับสำหรับลาวสามัคคี vip หก หนึ่ง หก สี่ หก ห้า สอง หนึ่ง สอง สี่ สอง ห้านะครับสามตัวให้ไปที่ สอง หก สี่นะครับ หก ห้าแล้วก็สอง สี่นะครับ นี่เลย ส่วนลาว vip นะครับลาว vip ผมได้เลขสองกับเลขแปดนะครับพี่พี่ สายรูดนะครับให้ไปที่แปดศูนย์อืม สายรูดจะให้ไปแปดศูนย์ได้ไงเนาะผมจะตัวเจาะให้แปดศูนย์นะครับอันนี้สายรูดเนาะ นะครับ สายรูดนะครับพี่พี่หรือว่าเขาจะมาแปดหรือเปล่าไม่รู้เนาะ แปดศูนย์นะครับ แปดสาม แปดหก สองศูนย์ สองหก สองเจ็ดนะครับผมเม็ดเดียวผมให้ไปที่สองแปดศูนย์ นะครับ แปดศูนย์แปดนี่ก็สวยนะครับพี่ๆเนาะ สามตัว ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับแนวทางลาวรอบดึกนะครับชื่นชอบยังไงก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับค่ำคืนนี้ขอให้มาตัวเน้นตัวเจาะเด้งๆปังๆทั้งสามรอบนะครับผมกราบสวัสดีครับ